ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงกับประเด็นเรื่องสินสอด ถ้าคุณเป็นสายคอมเนี่ยยังไงคุณก็ต้องอยากได้สินสอดแบบนี้แน่นอนครับ เมืองไทยเวลาแต่งงานเนี่ยเราก็มักจะเห็นมีการเอาเงินสดมาวาง เอาทองมาวาง แต่สำหรับคู่บ่าวสาวชาวจีนคนนี้เขาใช้ GeForce RTX 5090 เป็นขวัญให้กันแทนครับ งานนี้ผู้ที่โชคดีก็คือเจ้าบ่าวที่มอบดอกไม้สวยงามอลังการให้เจ้าสาว แต่เจ้าสาวเนี่ยตอบแทนด้วยการให้ GeForce RTX 5090 เป็นขวัญในการเริ่มชีวิตคู่สำหรับเจ้าสาวแล้วครับ RTX 5090 ไม่ได้เป็นแค่การ์ดจอฮะ มันคือคำพ้องเสียงที่มีความหมายตรงกับภาษาจีน อย่างเช่น ตัวเลข 520 เนี่ย ภาษาจีนอ่านว่าอู่เออหลิง ที่พ้องกับโหวไอ้หนีที่แปลว่าฉันรักคุณ และตัวเลข 5201314 เนี่ย ก็พ้องกับคำว่าฉันจะรักคุณไปตลอดชีวิต เจ้าสาวเองก็ให้เจ้าบ่าวเล่นเกมทายคำพ้องเสียง แล้วก็บวกลบคูณหารไปเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ยตัวเลขออกมาเป็น 5090 และในโมเมนต์เดียวกันครับ ก็มีการหยิบของขวัญออกเป็นการ์ดจอ ROG Astral RTX 5090 และแม้จะเป็นเมืองจีนที่การ์ดจอ RTX 5090 รุ่นธรรมดาไม่ทำตลาดเนี่ย ถ้าอยากได้คุณต้องไปเอารุ่นที่มันตอนสเปค อย่างเช่น 5090D เข้ามาแทน แต่ความรักของเจ้าสาวที่มอบให้เนี่ยไม่ถูกตอนสเปคครับ เพราะว่าเธอให้ RTX 5090 แบบเวอร์ชันเต็มที่ขายในตลาดโลกเลยฮะ ฟังดูแล้วก็โรแมนติกไม่น้อยเลยครับ ไม่ใช่แค่ของขวัญธรรมดา แต่มันคือของขวัญล้ำค่าที่มีความหมายในภาษาจีนด้วยนะครับ ยังไงแล้วผมก็หวังนะครับว่าความรักของเขาเนี่ยจะยืนยาวสายสัมพันธ์จะแนบแน่นเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ร้อนจนละลายไปซะก่อนนะ